เรื่องเนาะครับเนาะ
มาหาพ่อเริงก็ได้
ครับงวดก่อนบ่ได้ขึ้นมานำหมู่พ่อแต้ม
พ่อแต้ม
เอาบ่ได้มาก
ชม
พ่อแต้มดังบ่งวดบางหนึ่งหั่น
ตัวอย่าง งวดที่แล้วครับพี่น้อง
นะพ่อแต้มนี่ดังบ่หนึ่งหั่น
งวดที่แล้วของพ่อเริงเขา
บ่ดังพ่อบ่ดัง
บ่ดังติ
92นะครับผม พ่อเริงให้บนแต่วิ่งไปเข้าล่างพี่น้องชมถือว่าเขาคือเขาพี่น้องถือว่าเขาคือเขานะครับผมในหลักฐานงวดที่ผ่านมาเอาบัดนี้มื้อนี้
โอ้ อืม
เป็นมื้อดีแล้วพ่อเนาะ
ครับครับครับ
วันดีที่มาเยี่ยมมายามมาขอแนวทางจากคุณพ่อ เดินกันต่อนะครับพี่น้องว่าจะได้ตัวใดกัน มื้อนี้จะให้คุณพ่อเขียนในข้ามืออีกคือเก่าแหละพี่น้องลายมือของพ่อเดี๋ยวค่อยเขาคัดลายมือของแอดพ่อเขา
แต่ว่าแปลกๆเลยบ่คือหมู่เด้งวดนี้
บ่
อืม
ครับ
พอเป็นนั้นพ่อ
ตกบ่คือหมู่แล้วมันเข้า
แปลกเข้ามาไหมว่าฝันดีบ่พ่อหรือจังได
ความหมายว่า เลขที่เฮาเฮ็ดมานี่มัน เบิ่งอยู่ในคลิปนี่เขาเจ้าสิมีศูนย์มีหยังใกล้เคียงกันหลายแม่นบ่ล่ะ
ครับผมโอ
โอ้
ข้องแต่เฮาบ่นี่ทิ้งเลยศูนย์
โอ้ครับ
อืม
วันนี้ตัดทุนเลยเนาะพ่อ
บ่เอาเลยศูนย์
ครับ
ครับผม
บ่เอาเลยศูนย์
หนีเลขดังเฮาพ่อ
นี่เออวางซั่นละวางซั่นละว่านี้เลขดังนี้เลขดังแม่นอยู่
เออหนีเลขดัง เออ
มาเบิ่งกันครับผม
หนึ่ง ขอข้อเนาะ
ครับวันที่1 กค
ขอ65เนาะ
ครับผม
165แนวทางกันมากกูเตียกับว่ามันบ่พลาดละ
ครับแม่นแม่นอยู่พ่อยอมรับอยู่เรียกพ่อนี่
ครับผม
เลขเอาเลข หลักมันก่อนเนาะ
ครับผม
ครับผม
เอาเลขหลักกันเลขไปนี่ก็มี เอา มี6มี8มี9
ครับโอ้
มี3มี2มี7
โอ้เลขติดบ่พ่อ
ครับ
ครับผม
เจ็ดตัวหกตัว
มี6มี 8 มี9มี3มี2มี7นะพ่อทั้งหมด6ตัว
หกตัว
ตัว
เบิ่งกันพี่น้องชม
แต่ว่างวดนี้เนี่ยว่ามันบ่ผ่านละตามที่ฝันมากกับว่ามันคือยังอวดอยู่
ครับ โอ้สาธุ
โอ้แสดงว่างวดนี้คุณพ่อกับฝันดีอีกคุณพ่อ
ครับครับ
ฝันดีฝันดี
ฝันดีอยู่
ครับ
บนสามล่างสามก็นะ
ครับผม
หลายดอกแต่ว่า คันชื่อเลยว่ากลับตับแตกที่ว่านะ
ครับผมเอาเป็นเดี๋ยวผมถามนะว่าเดี๋ยว
เอาถามมาดู
คุณพ่อโชคดีร้ายเป็นไหนงวดพวกหนึ่งคุณพ่อ ก็ได้ยินข่าวว่าอะไรเป็นตั้งบักหลายแสนนี่บ่พ่อ
บ่ งว
หรือแสนไหน
ดนี้ได้14,000
โอ้
งวด02ได้17,000นะนั่นนะ
ครับผม โอ้โชคดีเนาะพ่อเนาะ ก็คือเรียกคุณพ่อคำนวณเองซื้อเอง
ไปครับคำนวณเอาเลขข้างเคียงมาคำนวณ
ครับผม ครับผมโอ้เลยครับเที่ยวมาคำนวณ
ข้างเคียงคือของเราที่หนึ่ง
ครับผมโอ้
เอามาคำนวณ
ครับผม
แล้วก็เอามาเอาตัวใกล้เคียงมัน
ครับผม
แต่ว่า
พ่อ ผมเห็นพ่อมือแรก อยู่กูแก้ว
ครับครับ
พ่อก็บอกคำนี้แล้วว่าเลขข้างเคียง
ข้างเคียง
ผมบอกผมจะถามพ่อนะผมข้างเคียงหมายเลขข้างเคียงหมายถึงเรียกเอาเนมาเฮ็ด
ข้างเคียงรางวัลที่หนึ่ง
ครับ
เอาที่หนึ่งเอารางวัลที่หนึ่งเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง กับเลขท้ายสองตัวล่าง
บวกกันบ่ครับ
เอามา
<laughs> อย่ามาหาผมอย่ามาผมจะถามสูตร
เอานี่ครับคือสุขของพ่อคือเขาประจำเนาะ
ครับคืองวดบางหนึ่งนี่มันเข่า92
ครับผม
ครับ
แม่นบ่ล่ะ
ครับ
เข่า92ให้วิ่ง วิ่งสองบนวิ่งหนึ่งล่างมันเลยเข่าแต่สอง
ครับ
แต่ว่างวดนี้นั่น
เอาบัดนี้มาเบิ่งงวดนี้พี่น้องบัด
ครับงวดนี้นั่นเอาให้เลยเนาะ
ครับผมเอาได้ยาวเลยพ่อบัดนี้
ไปเลย
ที่ถามนี่อยากรู้สูตรซื่อๆดอก
เดี๋ยวยังคุยกัน
โอ้โหจะคุยกัน
ครับ เอาตัวแรกนะครับเนาะ
ครับ
อันนี้คือบน
ครับบน
ครับบน
93 83 6
63
63 ครับผม
ครับ เอาล่าง
ครับล่าง
82
ครับผม
72 62มีเท่านี้ครับมีเท่านี้
ครับผม โอ้ส่วนมากพ่อนี่สิให้เลขบนสามหางล่างสามหางตอนนี้พ่อเนาะ
ครับ
บัดนี้คุณพ่อก็สิมีตัวเน้นให้มันบ่พ่อ
มีอยู่ครับมีอยู่
ครับมีตัวเน้นเอาบัดนี้ คุณพ่อเอาเลขวิ่งสักก่อนค่อยมาเน้นให้พ่อ
เอาวิ่งเนาะครับ
ครับวิ่งสักก่อน
วิ่งบนเนาะ
ครับผม
เอาเขียนมาทั้งแต่แรกเนาะ
ครับผม
วิ่งบน วิ่งสาม
ครับสาม
สาม
แบบนี้
วิ่งล่าง
ครับ
วิ่งหก
ครับ วิ่งสามกับหกสามบนล่างหก
ครับ
เอาบัตรที่นี่ ในใจคุณพ่อวันนี้คุณพ่อสิจัดตัวใดกับเน้นให้ตัวใดเอามาเบิ่งกันครับพี่น้อง
เอาเน้นๆเนาะเอาเน้นๆผมเอาให้เลยครับ
ครับผม ครับผม93บน
ครับลอง83 ลอง
ครับร่อง 83ขีดเส้นใต้แล้วพ่อ
เอาลองเนาะ
ครับผม
เอานี่ลองเด้อ
ครับผมร่อง
ข้างล่างบัน
ครับผม
ข้างล่าง82เลย เอาคิดให้เนาะ 82
ครับผม 82วงกลมแล้วพ่อ
นะ
วงกลมเลยครับผมตัวร่องค่อยขีดเส้นใต้พ่อ
เอาสันเนาะ
ครับผม
บานนี้ ตัวร่องคือ
62โอ้เขาไปได้ทะเบียนรถแอดได้พี่น้องงวดนี้ งวดที่แล้ว อย่าว่านั่นวันนี้ขี่รถได้พี่น้อง <laughs> 96งวดต่อมาหนึ่งกันกับ92งวดนี้เดี๋ยว62นะพี่น้องตรงกับพ่อเริงพอดี อ่ะงวดนี้เพิ่นเน้นตัวร่อง
บาดนี้เอาที่ฝากเลข3ตัวจาก2คู่เนาะ
ครับผม ครับผมโอ้เป็นบุญของ
เลข3 ตัว
FC เลยพี่น้อง
ครับเพราะเทียมันแมน
ครับผม
กันบ่แมนจะด่ากัน
ครับผม <laughs> เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะพ่อเนาะเป็นเพียงแนวทางเอาครับผม
อืมแนวทางเนาะพ่อเนาะ
ทางให้ซื้อลอตเตอรี่เด้อ กันสิซื้อใต้น้ำก็แล้วแต่
ครับผม <laughs> แมนพอแมน
เอา
ครับผม โอ้เลขสามตัวขึ้นงามแต่บัดนี้
บาดนี้ก็ ตัวร่องเนาะ
ครับผม
4 8 3ให้เท่านี้แหละครับ3ตัว2คู่
โอ้สามตัวสองคู่ พ่อจะเน้นตัวใดฮะนี่บัดนี้
นะ เนี่ยตัวใดที่
วงกลมวงกลมเลยพ่อ
เอาตัวพี่ละ
ครับผมโอ้593มาแล้วครับผม อ่ะพี่น้องอ่ะหันมาทางพี่เล็กน้อยให้พี่น้อง FC เพิ่น
ยังบ่ปวดหัว
ได้แคปหน้าจอไว้เนี่ยเอาบ่ปวดหัวแล้วพอเนาะ อ่ะ FC ท่านนะครับเด้อพ่อเรื่องให้ต่องวดแล้วงวดที่ผ่านมา92ตรงๆแต่พ่อเรื่องให้เป็นบนแต่มันไปออกล่างถือว่าเขาก็เก่าเนาะพี่น้องส้ม
ครับ
งวดนี้พ่อเรื่องกับให้มา แบบแข็งๆได้พี่น้องแข็งๆได้งวดนี้ บนล่างอาจจะแตกบนล่างอะไรพอเรื่องเนาะ อ่ะครับผมก็แคปหน้าจอเรียบร้อยครับผม เอาวันนี้มีอย่างที่ฝาก FC บ่ครับพอเรื่องครับผมงวดนี้ครับผม
มีจะเล็กน้อยอยู่แต่ว่านั่นให้พอเรื่องเว้าเนาะ
ครับผม
เลขนี่ พอเรื่องว่าศูนย์บ่มาแต่ว่าบ่ประมาทแต่ว่าบ่มา
โอ
ครับบ่ประมาทแต่ว่าศูนย์บ่มา
้ครับผม
จะบ่มา
เลขสิมา3
ครับผม
ครับเลขสิมา3ครับสิมา3 ก็เลยให้เป็น93
อืม ครับ
83 63คือ6กับ9มันเป็นตัวเดียวกันกลับหัวกลับหางได้
ครับผม ครับ ครับผม
บาทนี้ ล่าง ผมว่ามันสิมา92กวนมา 62แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวรองตัวยืนคือตัว82
ครับมา62 ครับตัวเด่นคือ 82
ครับ 82 คันนักให้นัก82
ครับผม ครับผม
กลับตัวพร้อมเนาะพ่อเนาะ
ซื้อเลขบ่กลับตับแตกนี่พอแต้ม
ครับผมแม่นแม่นอยู่
แม่น พอเรื่อง
แต่บ่บนล่าง ก็บ่เป็นมวยอีก
ครับผม
คันบ่บนล่าง
โอ้
บ่เป็นมวยอีก
คันบ่บนล่างก็บ่เป็น
ครับผม
ครับเอาบัดนี้ผมสิขอฝาก
มวย
ครับผม
โอ้สาธุเนาะพ่อเนาะ
พี่น้องเฮา FC เนาะ
ครับผม
ครับผม
คัน ซื้อใต้ดินก็ให้ร่ำให้รวยเงินค้ำกำแก้วมันหายาก
ครับผม
ผู้มาจังซี่ก็ คันคิดว่ามันเข้าตากรรมการก็หยอดให้จักเล็กจักน้อยเพราะค่าได้ค่าน้ำมันรถเนาะ
ครับผม ครับผม
เพราะได้ค่าน้ำมันรถ
ว่าการมนุษย์มาหาพ่อเนาะ
ก็ให้ร่ำให้รวยสุขสุขคนอยู่ดีมีแห้งคุณพระคุ้มครองสู่คุณคนเด้อตลอดทั้งผู้มา เนี่ยนี่แหละที่เฮาตลอดทั้งพี่น้องผู้เบิ่งในช่องนั้นช่องนี้เด้อสาธุ
สาธุครับ
สาธุขอบคุณครับผม
ขอบคุณอะไรครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
ข้างบนนี่ผมอยากให้ยืนนี่เด้อ ต้องอันนี้ยืนข้างบน
บนให้เดินตรงนี้ที
แต่ว่าก็จะเก็บลงมาจักน้อย
ครับ
63 เลขขึ้นจะมา93
3
83เป็นจะมา
แต่ผมก็มักแต่ฮะนี่มัก8081เดี๋ยวฮะนี่
อันนี้ก็สุดแท้แต่
แต่ว่าศูนย์
แต่ว่าเลข93